การนั่งสมาธิ ต้องนั่งให้ตัวตรง อย่าเงยหน้ามากไป อย่าก้มหน้ามากเกินไป เอาขนาดให้มันพอดี เหมือนพระพุทธรูป มันถึงจะสว่างไสว ครั้นจะเปลี่ยนกิริยาบถ ก็ต้องให้อดทนจงสุดขีดเสียก่อน ปวดก็ให้ปวดไป อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยน อย่าคิดว่า บะ ไม่ไหวแล้ว พักก่อนเถอะนะ อดทนเข้าไว้ ปวดจนถึงที่สุดเสียก่อน พอมันถึงที่สุดแล้วเนี่ย ก็ให้ทนต่อไปอีก ทนไป ทนไป จนมันไม่มีแก่ใจ จงว่าพุทโธ เมื่อไม่ว่าพุทโธก็ต้องเอาตรงที่มันเจ็บนั่นแหละมาแทน โอ้ยเจ็บ เจ็บแท้ เจ็บหนอ เจ็บแท้ เจ็บหนอ เอาเจ็บนั่นแหละ มาเป็นอารมณ์แทนพุทโธก็ได้ กำหนดให้ติดต่อกันไปเรื่อยๆ นั่งไปเรื่อยๆ ดูซิว่าเมื่อปวดจนถึงที่สุดแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น พระพุทธเจ้าท่านว่ามันเจ็บเอง มันก็หายเอง ให้ตายไปก็อย่าเลิก บางครั้งเนี่ย เหงื่อแตกเท่ากับเม็ดข้าวโพดเนี่ยไหลย้อยมาตามอก ครั้นทำมันได้ข้ามเวทนาอันนึงแล้วเนี่ย มันก็จะรู้เรื่อง ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ อย่าเร่งรัดตัวเองจนเกินไป เดี๋ยวจะสำเร็จเองนะครับ